สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอวตามกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินัสสันตุ
วินัสสันตุ
ทุติยัมปิ กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินัสสันตุ
วินัสสันตุ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินัสสันตุ
วินัสสันตุ
บาปเพราะโลโภ
สัพพะโลโภ
บาปเพราะโทโส บาปเพราะโมโห บาปเวรกรรม ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
บาปในปีนี้ก็ดี
บาปในปีนี้ก็ดี
บาปในเดือนนี้ก็ดี
บาปในเดือนนี้ก็ดี
บาปในมือนี้ก็ดี
บาปในมือนี้ก็ดี
บาปที่พวกข้าพเจ้า ลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง
ลูกๆหลาน ญาติพี่น้อง
ได้สลังพังพราก
ได้สลังพังพราก
ได้ซบประมาท
ได้ซบประมาท
คุณนอสอเนี่ยละมุน
ได้ซบประมาท
วงแสง
ละมุนวงแสง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี
ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี
ที่ลับหลังก็ดี
ที่ลับหลังก็ดี
ขอโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
อย่าได้มีบาปของ
อย่าได้มีบาปของ
จองเวร
จองเวร
แก่กันและกัน
แก่กันและกัน
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินัสสันตุ
วินาศสันตุ
บาปเพราะโลโภ
สัพพะโลโภ
บาปเพราะโทโส
สัพพะโทโส
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโมโห
บาปเวรกรรม
บาปเวรกรรม
ที่นอสอละมุน
ที่นอสอละมุน
วงแสง
วงแสง
ได้สลังพังพราก
ได้สลังพังพลาด
ได้ซบประมาท
ได้ซบประมาท
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
และญาติญาติ
ญาติญาติ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี
ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี
ที่ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขอโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโท
เสียซึ่งโทษ
อย่าได้มีบาปของ
อย่าได้มีบาปของ
จองเวร
จองเวร
แก่กันและกันเทอญ
แก่กันและกันเทอญ
สาธุ วันไทยว่ามีนะเด้อ โอ้ ใจมนเอ้ย เป็นไง แน่เด้อ ผู้ข้าพร้อมแซมใจผู้นะโกเรียเด้อ เตียวตอลแอดุง ตอลแอดุง ตอลแอแท้เด้ ก็ดุงมองมองปาปือปอลา ใส่แท้ก็ตะโดะเด้ อันมองเจกอดกอนพระพุทธเจ้าเฮ้ย กอดนั่งสวรรค์ตึงเมืองฟ้า หนีจากบาปไปสู่บุญบัดนี้ เฮือนซานไฮ่นาสาโท โลมีตะดอกเด้อ อันแสบอันกอดอันเจ้าเด้อ อันมองอีกว่าบ่บุญดอกมันบ่มีคำว่าทุกข์ มีแต่ความสุขอยู่บนสรวงสวรรค์นะได้ ไงแน่กันเจ้าขอคารวะ ก็จะมีบาปมีกรรม ใส่แท้ก็โดนกอนอันเจ้าเด้อ บัดนี้เด้อ เอาสาธุ ได้ เอาธูปที่ปักกระถางตู้ ดอกไม้ใส่ยกไปให้อาจารย์เด้อ ดอกไม้ปัจจัย เอาธูปปักไว้ในหั้นนะครับ